คุณชายมัดผมค่ะทุกคน จะให้อ้ายมาตัดมะเขือเทศให้นะคะทุกคน นั่งถ่ายวิดีโอนะ นี่มะเขือเทศสวนหลังบ้านนะคะทุกคน ดกมาก ดกแฮง ดก ดกโพด ดกโพ สูงพร้อมนะคะ นี่นะจ๊ะ This way, yeah. That way, okay. คุณนะนั่งพร้อมคัก
What?
Yeah. And the right one inside is look very red, is that?
That one? Or this one?
The big one.
That one.
Yeah. Yes, please. ค่ะ ได้แล้ว สองลูก Yes, please. นี่ สวยๆ ขอบคุณค่ะ Beautiful. สดจากต้น ไปค่ะทุกคน ไปทำสลัดกัน เอากระถาง
Good, actually.
Yeah, it is. It's beautiful.